สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้จะพามาดูกับปืน M4 เงิน M4 ประจำยศดาวนั่นเองนะครับคือ M4A1 Price of Honor นะเป็นซีรีส์ที่ประจำเวลยศดาวนั่นเองนะครับผมก็เป็นดาวตัวที่ 16 ของเซิร์ฟนะฮะแต่ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาเป็นที่ 14 นะฮะ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงก็ ต้องบอกก่อนว่าปืนนี้มันจะอยู่ใน Battle Pass นะครับที่ ปืนรางวัลประจำยศนั่นเองแต่ว่าซีรีส์นี้อาจจะต้องแบบว่าต้องเติมหน่อยนะฮะถึงจะได้เข้ามานะครับแต่ถ้าเป็นสายฟรีก็จะได้เป็นนี่ครับปืนคู่นั่นเองนะฮะ นี่ปืนดาวตัวนี้ก็รับมาเป็นทางการเรียบร้อยเดี๋ยวเราเอาไปลุยสนามจริงกันเลยดีกว่า ว่าจะนิ่งแค่ไหนนะฮะจะสู้ FC ธรรมดาได้หรือเปล่า โอเค มา เปิดมาแล้วครับผมโอ้โหเข้ากลางเกม เขายิงไป2แล้วฮะตอนนี้ก็มาอยู่กับเซี่ยงไฮ้ แบบอัปเกรดใหม่นั่นเองนะฮะผมเรียกไม่ถูกว่าเซี่ยงไฮ้อะไรโอ้โหแป๊บแป๊บยังไม่ทันไรตายเป็นว่าเล่นนะฮะ โผล่มาแล้วยิงอย่างนี้โอ้ยนิ่งอยู่เหมือนกัน นี่ตัวปืนก็สวยงามนะตามสไตล์ M4 เงิน อยู่ในซีรีส์ ปืนประจำยศ นะ โอเค PRIZE of HONOUR นะ ซีรีส์ Honor ตัวนี้เอาแป๊บๆก็เก็บไป3เหมือนกันนะเนี่ยแล้วดูอีกตัวหนึ่งเก็บ4ไปยิงด้านหน้าเอาหูเกือบได้นะฮะ แต่ก็ไม่ได้นะครับผม M4 ดาวนิ่งๆไหมนิ่งๆไหมคนเยอะโคตรๆปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้ระเบิดไป1ยิงเป็น double kill เป็น triple kill 3ตัวระเบิด1หรือ2ดูไม่ทันนะฮะ <laughs> โอ้ยได้ยินเสียงอยู่งี้ยิงเจาะทะลุแต่ก็ได้ครับผมเก็บมาก่อนเป็น AN อุ้ยเดี๋ยว โอ้โห ไม่น่าสับมีดเลยนะเนี่ยนะ อุตส่าห์หยิบ AN มาแล้วยิงด้านหลังล่วงอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้โหด้านหน้าก็มาเดี๋ยวเอาระเบิดไปก่อน1 2ได้หรือเปล่าปึ้มได้ระเบิดไปทิ้งบอมไป1ครับผม โอเคแล้วก็ยิงระยะไกลเห็นเหมือนกันขอหลบทางซ้าย จะเออยู่ไหนจะเอไปไหนแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วแล้วยิงเอากระสุนหมดก่อนได้ไม่ได้นะฮะด้านหลังมีเก็บยูซี่แล้วครับยิงสวนโอ้โหลมทั้งนั้น <laughs> ยิงลมทั้งนั้น อุ้ยไม่ได้เลยไม่ได้อะไรสักตัวเลยเฮ้ยแต่ก็โอเคอยู่นะเพิ่งเข้ามานิดหน่อย ตีตื้นมาเป็น11-12นะครับผมมา ว่ากันถึง M4 เงิน M4 ประจำยศดาวกันจะนิ่งไหมความรู้สึกส่วนตัวนะ ก็ปกติไม่ได้เล่น M4 ก็นิ่งนิ่งกว่า M4 ดำ นะฮะนิดนึงนิดนึงนะครับ โอ้โห ปืนประจำยศนะฮะ ก็ต้องโอเคมีอะไรที่นี้ก่อนนิดนึงเป็น double kill แล้วยิงอีกตัวหนึ่งเป็น triple kill เป็น Special Force 4 ตัว ลุยกันไปโดน snipe ก่อนนะ ไม่งั้นนะ ตัวที่ 5 นี่จะตามมาหรือเปล่า โอ้โห แล้วเกมคนมันเยอะแบบนี้ ยิงกันไปก่อนเป็น double kill อีกหนึ่งเก็บ FN มาเป็น triple kill อีกแล้ว เอาล่วงเฉย <laughs> โอเค20 kill อย่างรวดเร็วนะตอนนี้ คนเยอะมันก็ดีอย่างนี้นี่เองนะครับ เจอใครก็ยิงไปมั่วหมดนะไป last kill เขาบ้างไปอะไรบ้าง เห็นอยู่นะครับ ได้ไหมด้านหน้า headshot เฉยแล้วยิงอีกตัวหนึ่งแต่ด้านหลังเขาโผล่มาจากสะพานมาจากตรงไหนแล้วเขาก็โดนยิงสวนกลับคืนมา ตอนนี้นัวๆกันแล้วก็เกิดตำแหน่งจุดแดง แล้วยิงอย่างนี้โอ้โหแล้วเกิดอีกหนึ่งตัว ขอหลบก่อนจะไปยิงกัน2คนก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวได้ไหมได้ไปหนึ่งตัวท่าของใครแล้วตัวนี้เอาเกิดต่อหน้าดาวคูนอฟขอหลบจุกๆแล้วยิง headshot ฮะ headshot ตอนนี้เอาระเบิดไปก่อน1 2เผื่อจะได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วโดนยิงกับสวนดาวคูนอฟเกิดที่เดิมนะ โอเค24 kill อย่างรวดเร็วกับ M4 เงิน นะ M4 Chrono นะปืนประจำยศ ปืนประจำ rank นั่นเอง 25 kill ครับผม นะฮะอยู่ใน Battle Pass นะใครอยากได้ก็จัดเลยนะครับผมแต่ถ้าเป็นยศดาวแล้วสายฟรีก็จะได้เป็นปืนคู่ปืนรูดปืนคู่นะ โอเค ดีเหมือนกันนะเนี่ยแล้วยิงระยะใกล้เผาขนแบบนี้ยิงแต่โดนระเบิดเมื่อกี้เขาปาระเบิดระเบิดหลุดมือแล้วร่วงใส่เราตายเป็นแลกกันไปนะฮะด้านขวาก็มีเห็นโอ้โหแล้วหลังก็มีเลือกอีกหนึ่งตัวก่อนได้ไปหนึ่งแล้วหนีระเบิดไม่ทัน27 kill นะฮะ ผู้เล่นก็เต็มห้องเกลื่อนกันเลยทีเดียวด้านหน้าเกิดอย่างนี้โอ้โห headshot แต่แลกกันไป แลกกันไป จุดนี้แลก2เกิดอย่างนี้ยิงระยะไกลโอ้ยแต่หลบไปก่อน เอาระเบิดตามหลัง1 2ดูซิว่าจะมีใครเกิดตรงนี้หรือเปล่าได้ระเบิด1แล้วยิงตรงนี้จะจบหรือเปล่าไม่จบหรือเปล่าโอ้โห หลังเกิดนะฮะเกิดกันแบบว่า นัวนัวกันเลยแล้วตัวสุดท้ายยิงแบบนี้ยังไงครับผมจบ headshot ฮะผมกับเกมแรกเดี๋ยวไปดูกับเกมที่2กันเลยดีกว่า โอเคครับมาเกมที่2กันเลยนะครับเดี๋ยวนะอัปเดตใหม่ๆรู้สึกว่าแผนที่รู้สึกว่าด่านเซี่ยงไฮ้คลาสสิกจะมืดมากเลยนะฮะเนี่ยได้ระเบิดไปฟรีๆ1ตัวก่อนมารีวิวปืนแต่ M4 แต่ได้ระเบิดอ๋อไม่ใช่ <laughs> คอยฟังเสียงก่อนนะฮะ นะครับโผล่มาอย่างนี้อุ้ยแล้วเขาถือระเบิดแบบตกใจแล้วเราก็วิ่งสวนกลับคืน แต่ได้ระเบิดที่เขาทิ้งบอมไว้นะครับเป็น 1-1 โอเคคนก็เข้ามาหลั่งไหลมาเรื่อยๆครับผมแล้วยิงจังหวะนี้ หนึ่งตัวระยะไกลโดนอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ร่วง แต่เราโดน AK ทางด้านขวาเขากระโดดมายิงตัวนู้นจะเป็นยังไง ได้ระเบิดกลับไปครับผม มา ลุยกันต่อกับ M4 เงินโฮโน่นะปืนประจำ แรง ยศดาวนะครับผม ไปไปไปอยู่ใน Battle Pass นะใครสนใจจัดเลยครับผม มา แล้วไปยิงกันตรงไหนได้ยินเสียงแต่ไม่เห็นแล้วยิงสวนโอ้โหแล้วกระสุนหมด AK ก็ AK กาโมกระสุนแลกกันไปด้วยเขาปืนพกฮะ โอเค3โอ้โห5 คิวแล้วครับผมตามทันไหมเนี่ย มาลองดูกันฮะด้านโน้นยิงล่วง1ตัวฟรีๆหรือเปล่า1ตัวฟรีๆแต่ด้านไกลๆก็มีแล้วยิงกระสุนระหมดก่อนกระโดดเข้าห้องหน้าต่างนั่งยิงใครขอแจมด้วยคนสินั่งจอๆแบบนี้เก็บกาโม่ ไปครับกล่องเขียวยิงอยู่ขอ reload โอ้ยในห้องคอมมีในห้องคอมเห็นเราแล้วแล้วยิงอย่างนี้ได้หรือเปล่าได้เก็บไป1ตัว M4 ดำและยิงตัวหน้ามา snipe ดาคูนอฟหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ครับ MAK 6 คิว ตามหลังมายิงได้หรือเปล่าระยะเผาขนแบบนี้ไม่ใช่ระยะเผาขนที่ระยะกลางอยู่ แต่เขาตายด้วยระเบิด แล้วก็เปลี่ยนเป้าหมายอุ้ยระเบิดต่อหน้า อยู่ในนี้แอบจ้าเอขอยิงแจมด้วยคนเก็บมาก่อนอะไรก็ไม่รู้ M4 นะครับเพิ่งรีวิวไปคลิปที่แล้วนะ headshot เฉยเลยฮะ8-9 ก็ยังตามเขาอยู่นะฮะจะตามทันหรือเปล่ามาคอยดูแล้วยิงซากใครนะเก็บไปก่อนเลยครับผม1 9 9แล้ว9แล้วเกิดตัวนี้ headshot เก็บมาด้านหลังควักปืนอีกเรียบร้อยโดนล่วงนะ10 kill นิ่งนะ ตอนแรกนึกว่าจะไม่นิ่งนะครับพอยิงไปยิงมาก็โอเคอยู่แต่มันเบาค่อนข้างที่จะเบานะ แต่ไม่เบาถ้า M4 ดำอ่ะไอ้นั้นเบาจริง <laughs> แต่ว่าต้องอยู่ที่คนยิงด้วยบางคนก็โอ้โห headshot ไม่ใช่ headshot เป็นระเบิดโอ้โหพูดผิด นะครับผมระเบิดเป็น triple kill เลยเมื่อกี้เขาวาง bomb อยู่เก็บไป1แต่ไม่ได้ครับเราตายระเบิดแทนให้ทุกแก่ท่านที่นั่นถึงตัว <laughs> วาง bomb เขาตัวเองโดนระเบิดตายเหมือนกันแล้วยิงขอแจมด้วยคนสิครับกระสุนหมดจะเอเอาระเบิด โดนรัวเลยครับผมไม่ได้นะ15 kill เบรกที่ตรงนี้เหรอฉันขออีกคนนึงได้ครับผมโอ้โหหลังมานะฮะลวดลายทรงปืนก็โอเคสวยงามตามสไตล์ของซีรีส์นี้ ความนิ่งก็โอเคไปสัมผัสลองดู นะครับแล้วยิง ลม30ยิงลมไปแล้ว25ยิง2แม็ก ยูซี่ไม่ทันหลังมาครับผม17 คิว ตอนนี้ มาผู้เล่นก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับด้านในเหมือนได้ยินเสียงแล้ววิ่งไปที่สะพานขอแจมด้วยคนแต่เราไม่ได้ว่ะเป็น double kill ของเขาด้วย AK นะครับไปยิงซากให้เขาเลยครับปีนี้ตัวนี้ฟรีๆ เกมนี้ฟรีๆเลยจะเอเห็นแล้วครับผมยิงเข้ามาก่อนไม่ได้ขอหลบไปเอ้ยติด ติดแบบนี้ด้านในมีหรือเปล่ายิงไปก่อนขอร่วมแจมด้วยคนได้เป็น double kill เฉยไปแย่ง last kill เขากระโดดโผล่หน้าต่างขึ้นมาแล้วตัวนี้ไม่เห็นจะปาระเบิดปาระเบิดแล้วยิงได้หรือเปล่าโอ้โหกระสุนนัดสุดท้ายจริงๆเลยฮะเกือบไม่ร่วงนะครับผม30นัดยิงลมไปแล้ว29 ระยะเผาขนเก็บมาก่อนเป็นกาลิวเอาระเบิดไป1 2ด้านหลังโผล่มาด้านนี้เห็นอีก triple kill ระเบิด2ยิงอีก1เก็บ กาโม่มายิงแบบนี้ไม่โอ้โหหนีก่อนด้านหน้าก็มีได้โอ้โหรัวๆเลยอ่ะบอกเลยว่า มันนัวจริงๆเลยนะครับผม พูดไปเหนื่อยไป <laughs> เหนื่อยยิงแล้วจะมายิงเหนื่อยพูดอีกนะ25 คิวครับไประเบิด1 2จะได้หรือเปล่าวางบอมไปก่อนครับผมไม่ได้ครับผม แล้วตัวนี้ยิงกันอยู่ขอร่วมแจมแต่เก็บไป1เก็บ กาลิวโผล่มายิงด้านหน้าแต่ด้านซ้ายก็มี double kill หรือไม่ เก็บมาก่อนยูซี่เรียบร้อยครับผมแต่ไม่ double kill ครับทิ้งห่างกันไปเรียบร้อยตายระเบิด28 kill ตอนนี้ โอเค มา จะเป็นยังไงกันต่อ มาลุยกันลุยกันแล้วจุดนี้จังหวะนี้เกิดแล้วยิง1ตัวล่วงหรือเปล่าเป็น double kill จบครับผมโอเค อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะฮะ มาเราก็ยังคงอยู่กับ MCA1 นะ PRIZE of HONOUR นะฮะ โผล่มา1ตัวแล้วยิงอย่างนี้นิ่งๆเหมือนกันแต่ก็เกือบตายเลือดเหลือประมาณ 2-3 หน่วยนะฮะไม่รอดครับผมเจอกาลิวยิงครับ มา จะเป็นยังไงโผล่อยู่ด้านไกลโอ้โหล่วง ไม่ทัน <laughs> ไม่ทันจริงๆนะฮะ ไปก่อนครับไม่เห็นไปยิงกันตรงไหนเอ่ยเห็นแล้วฮะใจเย็นๆครับกระโดดตามไปหยองหยองหยองแล้วจุดนี้ยิงได้ครับอยู่บนกองฮะเอาระเบิดไป1อุ้ยติดระเบิดติด2ได้ปะ ไม่ได้ระเบิด อยู่จุดไหนกันนะฮะตอนนี้2คิวแล้ว ที่1เขาเป็น3คิว คอยฟังเสียงเอ้ยเห็นปืนโผล่ปืนโผล่ยิงซากใครนะแน่ <laughs> ไม่ซากไม่น่าใช่นะยิงเม็ด2เม็ดล่วงแล้วจุดนี้ยิงตัวเนี้ยไม่ซากแน่นอน นะไอเราก็เกือบโอ้โหตายด้วยระเบิดนะครับเขาเอาระเบิดปาสวนมา อันนี้ก็สร้างเป็น custom เป็นห้อง คนน้อยๆนะ จะเอ๋ขอร่วมแจมด้วยคนสิเพื่อน ยิงไป1ครับ4คิวฮะตอนนี้ มาขึ้นมาเป็นที่1อันดับ1อยู่ จะเออยู่โอ้ยังอยู่อย่างนี้เอาน้อยหนาไป1 2ด้านหลังก็มีซ้ายมีแล้วยิงโดนปุ่ม <laughs> โอ้โห ได้ระเบิดแทนเฉย นะฮะตัวโดนด้านหลังซ้ายยิงนะฮะเหมือนจะได้ยินเสียงตรงเนี้ยโผล่หรือเปล่าโผล่หรือเปล่าได้ระเบิด1ตัวแล้วเขาควักระเบิดมาเป็น double kill โอเค ได้ระเบิด1 M41 ด้านนู้นจุดนี้ยิงนิ่งๆเฮ้ย ทำเป็นเล่นนะ <laughs> เขาซากหรือเปล่า ทำไมร่วงล่ะ ไม่กี่เม็ดเองเมื่อกี้งงมาก ไม่ได้ใส่เกราะก็ไม่น่าใช่ยิงเอาได้ระเบิดนะฮะได้ระเบิดไม่ใช่ได้ระเบิด คนอื่นได้ระเบิดไป8 คิวกันมาลุยกันต่อกับ M4 ปืนประจำ ยศบัต Battle Pass นะลิ้นพันกันหมดนะ Double Kill ลุยเก็บ FN มา ฟาร์มาร์มาจุดนี้ณจังหวะนี้เอาอะไรก็เอาไปก่อนครับแต่โดนการลิวยิง สวน8ตัวครับตอนนี้ผู้เล่น8คนนะเอ้ยเห็นอยู่แวบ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 ขอร่วมแจมด้วยคนโอ้โหแล้วยิงสวนเลือดเหลือ1มันไม่ไหวนะฮะเกาะแตกรัวๆเลยเมื่อกี้ มา ปุ๊บปุ๊บอยู่ไหนเข้ามาห้องข้างในแบบนี้ซากนะสิก็เจอครับผม12คิวอุ้ยเกิดจุดนี้เดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเกือบตาย <laughs> โอ้เกือบตายนะฮะ บอกเลยว่าเมื่อกี้นี่เขายิงกันอยู่ขอร่วมแจมได้เฉยไปลัชคิวเขา นะโอ้โหนะต่อไปก็คงมีปืนทองเข้ามา ปืนเงินก็โอเคสวยแล้วนะครับปืนประจำยศนี่ยิงเข้าทุกเม็ดนะ ค่อนข้างที่จะนิ่งอยู่ มา ปุ่มปุ่มไปโผล่แล้วยังไงโอ้โห ร่วงก่อนนะฮะ นี่มีตัวฟรีเอาปาระเบิดอยู่อย่างนี้ขอร่วมแจมด้วยคนปุ่ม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 ได้นะฮะโอ้ด้านหน้าด้านโกฝั่งโน้นจะเอปาระเบิดมาขอหลบปุ๊บ โอ้โห2 เม็ด2 เม็ดจะโผล่หรือเปล่า1 2ปุ๊บเหมือนจะได้ยินเสียงข้างหน้าโผล่มาโผล่โอ้โหได้ระเบิดวางระเบิดนะได้ระเบิดเฉยเลยครับ16 คิว ตอนนี้16ตัวกันแล้วครับทั้งปืนนู่นนี่นั่นทั้งระเบิดด้านนี้เห็นอยู่แล้วยิงมันไม่ทะลุว่ะ ไม่ทะลุนะครับเขาไม่ได้โผล่มาเยอะแล้วอย่างนี้ยิงสวนโดนเขาสวนกลับคืนมาดิเราเจ็บตั้งแต่คำที่แล้วนะ ยังอยู่ที่16 คิวอยู่นะครับตอนนี้เอาตัวนี้เดี๋ยวขอร่วมแจมขอร่วมแจมด้วยคนจะเอ๋เล็งไปก่อนไม่โดนหัวแตกอยู่ ด้านซ้ายเข้ามายิงอันนี้หัวของจริง headshot ครับเก็บนั่งยองกระโดดโอ้โหหลังก็มี ไม่ทันนะฮะ โอ้ยจะได้ระเบิดนะ <laughs> ได้ระเบิดอยู่19 คิวเลยครับจาก16เมื่อกี้ ไปโอ้ด้านหลังตามมา โผล่หรือเปล่าโผล่หรือไม่เจอจริงๆเจอด้วยแล้วครับเก็บไปก่อนได้ AK ยิงตัวไกลก็ได้เป็นเกือบ double kill แต่ไม่ double kill นะฮะ21 kill แล้วครับจากเกมเมื่อกี้อย่างค่อนข้างที่จะเร็วอยู่แล้วยิงระยะนี้เป็นไง MC ก็ถือว่าใช้ได้ล่วงแล้วเก็บกาลิวเข้าไป ดักก่อนวางระเบิดวางบอมอีกใครจะมาติดกับระเบิดหรือเปล่าแล้วไม่ติดกับระเบิดจริงๆด้วย <laughs> ด้านหลังมาไม่ทันนะฮะโอ้โห วางบอมได้เยอะไม่ใช่วางบอมเลยวางระเบิดได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะแล้วยิงเขายิงกันอยู่แต่เราก็ไปได้ครับเป็น double kill หรือไม่ไม่ได้ก็เก็บไปก่อน1ตัว2อยู่ ซากเหมือนกัน นะเก็บ FN มาตอนนี้25 kill แต่โดนระเบิดกับสวนด้านหลังด้านซ้ายมีเมื่อกี้ นะห้อง8คนอันนี้ก็จะหากันค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เร็วมากนะฮะ ไม่ได้อืดมากนะเกิดก็ใกล้ๆไล่เลี่ยกันใกล้เคียงกัน25ตัวอีก5ตัวสุดท้ายแล้วเห็นยิงทางด้านกล่องเขียวเสียงอยู่แถวนี้ซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาศพนอนเกลื่อนอยู่2จะเอ๋เห็นอยู่ปุ๊บปุ๊บดังด้านนู้น1ตัวแล้วทางด้านนี้อีมี1ตัววิ่งสวนคืน นะครับ26ได้1ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีไหมจะเอ๋ตึงตึงเสียงอยู่แถวนี้เสียงอยู่แถวนี้แล้วยังไงกระโดดไปก่อนขอเข้าโกก่อนแล้วครับตอนนี้ มีนะมีนะมาโอ้โหเลือดหายไป10หน่วยแล้วยิงเกาะแตกครับโดน FN ยิง26ตัวแล้วตอนนี้ มาด้านนี้ยิงโอ้ยซากตัวเมื่อกี้นี่นา <laughs> คนเมื่อกี้นี่นานะครับเขามาทางนี้มาทางลัดนะแต่เราเกิดตำแหน่งนี้พอดีปาระเบิดไปก่อนแล้วยิงได้เป็น double kill ครับผม29อีก1ตัวสุดท้ายกับ MCA1 ปืนประจำยศดาวนะครับใน Battle Pass นะซีรีส์ PRIZE of HONOur แล้วตัวสุดท้ายยังไงเกิดตำแหน่งนี้เกิดไกลเหลือเกินนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะเดี๋ยวจะทำคลิปมาเรื่อยๆนะครับผมโอเคจบประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ